สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเมยนะคะ เช้าเช้านะคะ อาบน้ำให้กับน้องเมยนะคะ สาวๆอาบน้ำเตรียมความพร้อมกันนะคะทำงาน <laughs> เมื่อคืนตกหนักมากเลยนะคะฝน แต่ละเชือกก็อาบนานหน่อยนะคะ นี่ค่ะพี่อ้อม ดูน้องเมยน้องเมย <laughs> ว่าว่าดูทางนี้ยังคันยัง <laughs> ยังยัง อ่ะเมยเมยดู ถังแตก เอาเป่าก่อนแล้วเป่าก่อนเป่าลืมหรือยังเนาะลืมหรือยัง ลืมยัง นี่ ไปเข้าบ้านนะคะ เข้าบ้านกันค่ะ โอ้รีบเลยนะคะนน เช้าๆก็จะอาบน้ำเตรียมความพร้อมกันนะคะ รอ นักท่องเที่ยวแต่ว่าวันนี้ฝนตกแต่เช้านะคะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะคะ อ่ะเมยเมย <laughs> เช่ ไหนมาจ้าสวยๆก่อนเร็วสวัสดีตอนเช้าก่อนเร็วมาจ้าสวยๆก่อน จ้าแม่แม่ก่อนเร็วอาบน้ำสวยแล้วค่ะแม่แม่ ไปอาบน้ำสวยแล้วค่ะ นี่กินยาเก็บยากินเองด้วยจะกินอันไหน <laughs> อ่ะบุฟเฟ่นะคะบุฟเฟ่ให้เหมยเลย
ถอยมา
อ่ะถอยก่อนถอยก่อน <laughs> ไม่ฟังนะคะจะกินอย่างเดียว <laughs> นี่ อาบน้ำสวยเลยนะคะโอ้ นานจนซีดหมดแล้วนะคะนนดูขาซีดหมดเลย <laughs> วันนี้อาบน้ำนานหน่อยเอาจ้าสวยๆเสียงหวานๆด้วยโอ้ยดูค่ะดูโอ้จะเต้นอย่างเดียว จึงจึงจึงตึงจึงจึง
ขาด้วยขาด้วย
<laughs> เอา
เดี๋ยว
ค่ะเสียงหวานๆด้วยค่ะ เสียงเสียงอยู่ไหนเอ่ยโอ้ย เอาเสียงก่อนค่ะ ค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไหนจ้าอีกอุ้ยอุ้ยยังค่ะยังยัง
เอาดิเอาขา ขาด้วยขาเอาขาดิ
โอ้ย ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ